รายการป้องป่วย ตอนที่ 6 ว่าด้วยท้องผูกกากอาหาร หมักหมมเป็นพิษ ครับท่านกำลังชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสวงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย วันนี้เรามาพูดเรื่อง อาหาร ที่เรารับประทานเข้าไปแล้วเป็นกาก ที่จะถ่ายออกและไม่ถ่ายมันก็หมักหมมอยู่ในร่างกาย มันก็จะเกิดเรื่องเกิดราวมากมายนะครับ เรามาว่ากันตอนนี้เราก็ดูเรื่องรับประทานอาหารก่อนแล้วกันเนาะ ก็ กระเพาะอาหารอยู่นี่ครับรับประทานอาหารเข้าไป แล้วก็จะมาย่อยอยู่ในลำไส้เล็ก นะครับส่วนแรกก็เล็กดูโอดีนัมแล้วก็ อยู่ในบริเวณนี้สักเกือบ 4-8 ชั่วโมงอะนะ แล้วก็ได้สารอาหารมากมายก็จะถูกดูดซึม เข้าไปในลำไส้นะครับ ฮะ แล้วไง สูดดูดซึมเข้าไปในลำไส้ก็ เคลียร์ดีนะครับแต่ทีนี้ ถ้าเผื่อว่า เกิด ท้องผูกนะครับ ท้องผูกไม่ถ่าย โดยเฉพาะพวกที่รับประทานเนื้อสัตว์เยอะๆอาหารไม่มีกากใยเลยเนี่ย ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ช่วงนี้มีรายการอาหารที่ เขาบอกว่าให้รับประทานแต่ผัก ไม่รับประทาน ห้ามรับประทานน้ำตาล นะครับ แล้วก็พยายามทานเนื้อเยอะเข้าไว้แต่ทีนี้ท้องผูกจะตามมาระวังนิดนึงนะครับ แล้วเราทำยังไง ก็ เวลาจะทำยังไงก็ต้องถามตัวเอง ส่วนมากต้องระมัดระวังว่าต้องเอากากอาหารออกมาให้ได้นะครับ ผมยกตัวอย่างตรงนี้รูปให้ดูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องตั้งแต่สมัยโน้นละอันนี้ทำไว้หลายหลายปีละนะครับ เป็นภาพที่เราสมมุติว่าวันนี้วันศุกร์ฮะวันนี้วันศุกร์ นะครับ จะเห็นว่าตอนเราไปถ่ายนะ ฮะ เป็นถ่ายอาหารเย็นวันอังคารเห็นไหม อังคารพุธพฤหัสศุกร์แปลว่าเรากากอาหารค้างอยู่ในลำไส้เรา3 วันนะ เห็นไหม เนี่ยอังคาร วันศุกร์มื้อสุดท้ายที่เราทานเพิ่งจะออกแล้วแต่ว่า เนี่ยครับ วันพุธยังอยู่ที่ลำไส้ส่วนขวางเลย ส่วนทอดลงด้านนี้ส่วนทอดลง นะครับแล้ววันพฤหัสยังอยู่นี่ครับอยู่ในลำไส้ส่วนทอดขึ้น แล้วเราก็กินอาหารวันศุกร์เติมเข้าไปอีก นะครับ อย่างนี้ปัญหาก็จะเยอะมาก นะ ก็จะเยอะทีเดียวเลยนะครับ ก็มาเราก็มาว่ากันต่อว่า เยอะแล้วยังไง <laughs> เยอะแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ ในอเมริกาเนี่ยเขามีการผ่าศพนะ ผ่าศพของผู้หญิง อายุสัก30กว่าแล้วนะครับ ตอนที่ถ่าย ภาพเอ็กซเรย์ก็ อย่างเงี้ยครับเป็นลักษณะของมันไม่อยู่ในรูปฟอร์มของลำไส้ใหญ่ที่มีสุขภาพที่ดีที่เป็นตัวกอไก่ นะฮะ ลองดูนี่ครับ ฮะ ถ้าของลำไส้ดีๆเนี่ยมันจะเป็นรูปอย่างนี้ครับตัวกอไก่นะ ตัวกอไก่แต่ทีนี้ แบบรายนี้โอเป็นอย่างนี้แล้วเธอก็ตอนที่เธอเสียชีวิต ก็ผ่าศพดู ก็เพราะว่าลำไส้ที่มันหงิกๆงอๆเนี่ยนะครับ มีกากอาหาร ตันเต็มไปหมดเลยเนี่ย ฮะ กากอาหารตัน เยอะไปหมดนะครับก็แล้ว เขาเป็นยังไง มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถูกไหม เพราะมัน พอมันตันไปอย่างเงี้ยครับฮะ ก็ พอเราตัดขวางไปจะเห็นว่าจะมีรูเล็กนิดเดียวเลยที่ให้ กากอาหารมันพอไปได้ก็แปลว่า จะทำให้ น้ำที่มันเล็ดลอดมาจะกว่าจะมาถึงไส้ตรงเนี่ยมันหลายวันนะพวกนี้ก็5 วัน 7 วันถ่ายทีละ นะครับ ก็ ทำยังไงก็สุขภาพก็จะไม่ดี จากประวัติก็ปรากฏว่า ตรวจดูนะครับ ก็ในประวัติเนี่ย คนไข้ไม่เคยมา บ่นเรื่อง ท้องผูกอะไรเลยนะ ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาแหละนะครับ ฮะ แต่ทีนี้ถ้าเราพูดไปจริงๆแล้วจะเห็นว่าอย่างนี้ ถ้าเราท้องผูกเมื่อไหร่นะ เรามีแบคทีเรียตัว ประจำบ้านเราอ่ะคือ E. coli เขาจะเปลี่ยนกรด น้ำดี กรดน้ำดีคือน้ำดีในร่างกายเรามี3ตัวนะ แต่เวลามันย่อยไขมันแล้วมันก็จะปนกับอุจจาระเราก็ถ่ายออกถ้าเราท้องผูก นะครับ เจ้า <coughs> กรดน้ำดี3ตัวเนี่ยมันก็จะมาเปลี่ยนอุจจาระ พอเปลี่ยนไปกลายเป็นสารที่มีอันตรายต่อร่างกายเลยนะ ฮะ เราดูตัวนี้ครับ ตัว3ตัวของกรดน้ำดีก็คือตัว กรดน้ำดีโคลิก กรดดีออกซิโคลิก กรด ลิโทโคลิก พวกนี้ครับ พอมันเปลี่ยนไปแล้วนะ มันก็กลายเป็นสารมีพิษนะครับ โดยเฉพาะถ้าลิโทโคเลตเนี่ย ถ้าเกิดถึงขั้นที่มีลิโทโคเลตออกมานะครับ เจ้า ตับ มันจะ ไม่สร้าง คอเลสเตอรอลอีกนะ คือตับเนี่ยเขาจะเอาไขมันในหน้าท้องเราเนี่ยมาทำคอเลสเตอรอลซึ่งคอเลสเตอรอลบางพวกเราไปฟังคิดว่ามันเป็นผู้ร้ายเขามันจะเป็นผู้ดีนะ คอเลสเตอรอลเป็นสารตั้งต้นที่จะทำ sex hormone เป็นสารตั้งต้นที่ทำให้เกิดเยื่อหุ้มประสาท นะครับ เป็นอีกเยอะแยะหมดเลยซึ่งเป็นประโยชน์ของคอเลสเตอรอล แล้ว พอตับไม่ทำคอเลสเตอรอลเป็นยังไงครับ น้ำมันก็จะเหลืออยู่ในตัวสิเนาะ นะครับ พอมันเป็นมากเข้ามาเข้านี่ก็จะยุ่งมากเลย แล้วเจ้าคอเลสเตอรอลเนี่ยครับ มันก็จะ ทำตัวเป็น ทำให้เกิดการกระด้างของเส้นเลือด เป็นต้นเหตุของ โรค เส้นเลือดหัวใจอุดตันเส้นเลือดสมองอุดตันนะครับ ไอ้อย่างเงี้ยน่ากลัวมาก นะ เราให้รู้ว่าการที่กรดน้ำดีน้อยลงเมื่อไหร่การย่อยไขมันก็จะลดลงก็เราก็จะท้องอืดท้องเฟ้อเลยแหละนะครับ และยังไม่พอ ถ้าเราท้องผูกถึงขีดสุดนะ อย่างที่เล่าให้ฟังขีดสุดยังไงลองดูนะครับ ขีดสุด5 วัน 7 วันถ่ายทีเนี่ยครับ ในลำไส้ส่วนทอดลงเนี่ย มันเป็นที่อยู่ของ แบคทีเรียตัวร้ายนะครับ แบคทีเรียตัวร้ายเป็นยังไง แบคทีเรียตัวร้ายที่มัน อย่างนี้ครับ ฮะ มันเป็นตัวที่ มีเอนไซม์ที่เรียกว่ายูเรียเอส ยูเรียเอสเราก็ มันก็คือ เอนไซม์ที่ไปย่อย เปลี่ยนยูเรียคือน้ำปัสสาวะนี่แหละ ให้กลายเป็นแอมโมเนียซึ่งเป็นด่างอย่างแรง เกิดมีพวกอินดอลสเกตอลสเกเตียพวกนี้ มีพิษต่อร่างกายอย่างมากมายซึ่งเราต้องขจัดออก ถ้าเราไม่ขจัดออกปัญหาต่างๆก็จะตามมามากมายมากมายจริงๆนะครับ ก็เล่าให้ฟัง เป็นเรื่องราวที่ พวกเรานะต้องเข้าใจว่า เวลาเราอยู่กันปกติเราก็คิดว่าเราไม่เป็นไร นะ แต่จริงๆแล้วเป็น <laughs> ก็แบบว่า ในภาพนี้ คุณผู้หญิงเธอเสียชีวิตไป ด้วยลักษณะของลำไส้ที่มันไม่ไหวนะ แต่ว่าก็ยัง ไงก็ยังไม่รู้เลย ชันสูตรศพก็พบออกมาโอ้มันอุดตันหมดอย่างนั้นนะ แต่ว่า ไม่มีประวัติที่เธอมาหาด้วยโรค ภัยไข้เจ็บเลย เนาะ ก็อ้าวเราก็มาว่ากันอีกทีแล้วยังไง ก็ไม่ยังไงเราก็ต้อง ระวังของเราสิครับ ระวังอย่าให้ท้องผูก 3 วัน 5 วันถ่ายที่ไม่ได้นะครับตามทฤษฎีเป๊ะของดร.ฮิโรมิชินยะท่านอยากให้ถ่ายวันละ3 ครั้งโดยซ้ำไป วิธีของฮิโรมิชินยะที่จะให้ถ่ายวันละ3 ครั้งเขาทำอย่างนี้ครับ เขาดื่มน้ำวันละ8 แก้ว เดินวันละครึ่งชั่วโมง รับประทานอาหารที่มีกากใย นะครับ เนื้อสัตว์ก็ทานแต่เนื้อปลา นะ ก็ ท่านก็วางของท่านเสร็จแล้วขนาดนั้นนะครับ เพราะท่านวางเป้าว่าท่านอยากจะมีอายุ100 ปีแบบ100 ปีแบบไม่ต้องจอดน้ำข้าวต้ม <coughs> ไม่ต้องมีใครมาดูแลท่านก็ คิดของท่านว่าของท่านไปเนาะ เราก็ก็ดี <laughs> ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดี ก็มาถึงว่าแล้วยังไงล่ะ ก็ไม่ยังไงเราก็ต้องดูแลของเราไปนะครับ ทีนี้ ท่านดร.ฮิโรมิชินยะท่านว่าอย่างนี้ครับ เวลาจะถ่ายให้คล่องเนี่ย ต้องควบคุมอาหารอย่างที่ผมบอกแหละ ดื่มน้ำให้ได้8 แก้วเดินครึ่งชั่วโมง รับประทานอาหารให้มีกากใยพูดง่ายแต่ว่าค่อยๆทำนะครับมันยากสักหน่อยนึงนะ <coughs> ท่านบอกว่า ผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ย ชอบกิน ยาระบาย นะ กินยาระบายอย่างนี้ให้รู้ว่า มันดูเหมือนดีเพราะว่ามัน เอากากอาหารที่มันอุดตันในลำไส้ออกหมดก็ดูเป็นสุขภาพดี แต่ทีนี้ให้รู้นะครับ ถ้าเรากินยาถ่ายประจำ ให้ยาถ่ายเป็นตัวกระตุ้นให้ลำไส้ทำงาน พอกระตุ้นนานเข้านานเข้าก็จะเกิดความเคยชินก็ต้องเพิ่มยา ก็ต้องเพิ่มยาก็แปลว่าติดยาถ่าย นะครับ ติดยาถ่ายอันนี้ ท่านเป็นหมอส่องกล้องดูกระเพาะอาหารท่านก็บอกว่า โอ้โหพอส่องเข้าไปแล้ว ลักษณะของลำไส้ใหญ่นะมันเสียหายมากเลย ท่านบอกว่าโง่เฮงมันไม่ดีเลย นะครับ แล้วคนพวกนี้มาตอนมาถ่าย มาส่องกล้องเนี่ยถ้าดูหน้าท่านก็จะเห็นสิวเสวใหญ่ สิวเม็ดใหญ่ๆสิวเป็นพิษจากไขมันนะ พวกนี้ท่านบอกว่า พอขจัดไม่เกิดท้องผูก ไม่มีอาการหมักหมมของอุจจาระว่าจริงๆในลำไส้ พวกเลือดลมก็จะดีนะครับ มันก็ ให้ทราบว่า ระหว่างที่มันเกิดการอุดตันลำไส้เนี่ยร่างกายต้องใช้ เอนไซม์เยอะแยะไปหมด นะครับ เพื่อจะขจัดสารพิษพวกนี้ ก็จะทำให้ ร่างกายมันไม่สมดุล หลังจากนั้นท่านก็พบวิธี ท่านไปศึกษาจาก สถาบันเกอร์สันเชียวนะครับ ท่านมาใช้การสวนล้างพิษ ตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ นะครับ วิธีของท่านก็ เอาน้ำอุ่นละลายกาแฟแล้วแหละแล้วก็ใส่ พวกวิตามินใส่พวกวิตามิน B12 นะ พวกกากใยอาหารลงไปแล้วก็ ทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ กระบวนการนั้นเหมือนเราทุกอย่างเพราะว่าท่านเอามาจากเกอร์สัน เราก็ไปเอามาจากเกอร์สันเหมือนกันนะครับ ว่าจริงๆ พอเป็นอย่างนี้มันก็จะทำให้ไม่ต้องไปกินยา ถ่ายไงซึ่งถ้าบอกว่ายาถ่ายเนี่ย ถ้ากินไปนานๆครับผนังลำไส้ก็จะเกิดแบบตกฝ้า เป็นดำๆวงๆเยอะไปหมดนะ แล้ววิธีนี้ ในพวกพรรคพวกหมอด้วยกันที่อยู่ทำงานกับดร.เกอร์สันน่ะ ท่านก็ชักชวนให้มาทำสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ ท่านบอกว่าการทำมันก็ ทำไปทำไปก็จะเคยชินสบายนะครับ ลำไส้ก็จะไม่มีของตกค้างเน่าเหม็นอยู่นะ ท่านบอกว่า ท่าน ทำมาเป็นประจำเช้าเย็น ท่านก็ถ่ายปกติแต่ท่านก็ยังทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ เพราะว่ามันไม่ใช่เฉพาะกากใยอย่างเดียวนะครับ พวกซาก แบบแบคทีเรีย นะ ซาก <coughs> โลหะหนักทั้งหลายที่มันติดอยู่ตามลำไส้เนี่ย ก็ควรจะเอาออกมาให้เรียบร้อยนะครับ ตรงเนี้ยมันจะได้เกิดความสุขความสบาย ของร่างกายเรา ก็มา เป็นเรื่องราวที่ วันนี้เขาพูดเรื่องการหมักหมมของอุจจาระ ที่ถ้าเราขับถ่ายออก ร่างกายเราก็จะดีสุขภาพก็จะแข็งแรง ว่าจริงๆก็เหมือนกับกำลังตั้งหลักแบบดร.ฮิโรมิชินยะ ที่ว่าท่านจะอยู่100 ปีแบบ ไม่ต้องหยอดน้ำข้าวต้มผมก็ว่างั้นนะครับ นะ อ่ะวันนี้รายการป้องป่วยตอนที่6ว่าด้วย ท้องผูก กากอาหารหมักหมมเป็นพิษ ผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสวงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย วันนี้สวัสดีครับ